บุคลากรทางการแพทย์นำรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยพระราชทานไปให้บริการตรวจคัดกรองหาผู้ติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า เชิงรุกในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันนี้ณพื้นที่งานก่อสร้างตำบลคลองสวนพลูอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานายพานุแย้มศรีผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพร้อมด้วยนายแพทย์พีระอารีรัตน์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยานายชัยวัฒน์อางคาไสสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาไปตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของบุคลากรทางการแพทย์จากสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่สี่สระบุรีที่ได้นำรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยพระราชทานจำนวนสองคันไปตรวจคัดกรองหาผู้ติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า เชิงรุกโดยวิธีการสวอปแก่แรงงานก่อสร้างจำนวน ห้าร้อยเอ็ด คนหลังจากเกิดการแพร่ระบาดในแคมป์ที่พักคนงานก่อสร้างแห่งหนึ่งและมีผู้ติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า จำนวนกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ คน โดยได้ทำการตรวจคัดกรองเชิงรุกไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม และ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวมจำนวนตรวจแล้วกว่า หนึ่งพัน คน สำหรับรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยพระราชทานนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ในการจัดสร้างและมีผู้มีจิตศรัทธาได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเพื่อใช้เป็นห้องปฏิบัติการเคลื่อนที่ในการเก็บตัวอย่างโรคโควิด สิบเก้า แก่ประชาชนในพื้นที่ต่างๆได้อย่างรวดเร็วเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในระบบการเฝ้าระวังและค้นหาผู้ติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า เชิงรุกโดยได้พระราชทานรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยให้แก่กระทรวงสาธารณสุขรวมจำนวน สามสิบหก คันทำให้สามารถเข้าถึงพื้นที่เป้าหมายได้อย่างทันท่วงทีเป็นการจำกัดวงการแพร่ระบาดของโรคให้แคบลงรวมทั้งส่งผลดีต่อการควบคุมโรคและการแพร่ระบาดของเชื้อโรคโควิด สิบเก้า โดยรวม